นี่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  ละเอียดปลาไผนี่
เอาปนผู้ใด
เอาละเอียดปลา ของข่อยนี่แล้ว
คือว่ามีผัก
เอา
เอา
ว้าย <laughs> เก็บผักไว้ เรื่องหมอมาโอ้ยเฝ้านะญาติหมูกินนี่ญาติหมูกินก่อนโอ้ย
ไปเอามากิน
เลยบ่มีผักแก้มนี่ละเพื่อนมา
จิไปเอา
ไปเท่า
กินปนบ่มีผักไปเอามาค่ะแม่
ไป
เดี๋ยวเท่าทาข้าวเดี๋ยวเอาไปเอา
เริ่มหน้าเริ่มหลัง
เก็บไว้ได้ละโอ้ยญาติหมูกินก่อน
ง่าย แกเป็นบ่ได้นั่ง
ขอจีเบาให้ฟังอีมังนี่เด้อโอ้ตันไปอยู่
อย่าบอกว่า ให้มันไปก่อนวิทย์เลี้ยววิทย์เลี้ยววิทย์
ขันเจ้าเบาเลี้ยงงานศพอีหามังมันตายขึ้นได้นี่
เอาจังไหนวางจัน
เอาจังไหนเถอะ
เอามันไปเฝ้าผัวอยู่โรงพยาบาลเนาะ
เอาเฝ้าผัว
ผัวอาการโคม่าเสร็จแล้วสิตายแล้วว่าตายแล้ว เพิ่นเข้าไปเล่นห้องน้ำโรงพยาบาลเพิ่นก็ไปแย่งขัว แย่งใจ ซ่อมสวัสดีขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณหลายๆเด้อซ่อมรับซ่อง
เออ
หาผัวตายพ่อได้ซ่อมพ่อได้อันวายงามซะแล้ว
ก็เดี๋ยวซ่อมไว้
มันเป็นปนันตีเท่า
โอ้ย
จังได้ จังไปเมือนห้องน้ำโรงพยาบาล
บาปบ่แพ้บุญ
ตายก้อนผัว
ตายก้อนผัวเอามันคือยั่งอยู่มาบัดนี้
มันตายขึ้นกันจะจิว่าตายขึ้นตีเนาะ
เอาจังไหนจังหวะจังแต่มันตายจากมือหันเนี่ย
ตายขึ้นเขาเอาไปเวียนเมี่ยมสามรอบแล้วเขาก็เอาตุมาไดเมี่ยมสามเทียจังไหนจังเสดิร์ดขึ้นมาไหมอีบังนี่
โอ้ย
ฟงขึ้นมา
ตายว่ามันนอนหลับ
โอ้ยเถ่าอันนี้
เดี๋ยวพวกนี้
ว่าไง
อันมันตายขึ้นมาไปวัดกับเป็นของเจ้าของเหมือนอันเลี้ยงเลี้ยงมันมีคนใจอยู่บ่จุว่านั่น
จังว่าละเถ่าเว่าพื้นไม่ใช่มั่งนั่นน่ะ
ลักจิกลิกลักจอกหลอก
เออ
ลักบนจวนถูเดียว
เออ
ไปหน้าว่าฉันไปปลาขอนเขาขอนบ่ได้ไปตุ่มเอาตุ่มเอางัดใส่เชือกเป้าเสียบแบบย่อยอยู่เลี้ยงตัวว่าเมนนี่ว่ามันข่อยดื้อจังกูได้เนี่ยไก่มานี่ข่อยไก่มันนี่คือข่อยมาหาผักกระแยงไปใส่หมกป่า
มึงมาบอกคือแต่ยามึง
คนนี้มามักได้กระรอกกระเดียจังว่า
จังสี่ล่ะไม่ใช่มั่งหั่นน่ะจังว่าเราอยู่บ้านใกล้ๆข่อยดิไปวัดน้ำกันทุกมื้อทุกมื้อ
บ่
เฮ้ยไปวัดจังสี่เท่าเอ้ยบัดถึงมากินเขาแล้วเมี่ยนถ้วยเมี่ยนชาม ลากเอาถ้วยวัดเมื่อไม่เท่า เมื่อละสองเข่งสามเข่ง
เออ
ได้พักหยังมาละเท้า
เอา
ผักกูดผักกูด
โอ้ยไปเล่ามันจะใช้ละฮะนะ
โอ้ย
อัน
เอาก็เก็บไว้หันลาเอาซิเมือง
จะมาลวกจังหน่อยเนาะแซ่บแซ่บได้หนึ่ง
กินสดๆน่ะมันแซ่บแล้ว
แซ่บดี
จังว่า
โทรศัพท์ผู้ใดจอดจู
ผู้ใดโทรมา
โอ้ยเดี๋ยวกูกินเหล้า
ฟังมันกันนะ
ฮะ
โฮก่อน
โทรศัพท์ผู้ใดเข้า
โทรศัพท์ อ้าว
ของเขาป้าง
โทรศัพท์ข่อยตัวนี้เท้า
ไปรับ
โอ้ย
ไปแม่ไปรับไปรับ
ไกลๆไปรับไกลๆ
คือสิแม่นหลานโทรมา
โอ้ยว่าเป็นเรื่องมาเขา
ข่อยไปรับโทรศัพท์หลานก็เด้อ
ไปลูกไปรับ
อีปางนี่อ๋อ
แม่นหยัง
อ๋อพ่อมีหยังดอก
อีปางไปรับโทรศัพท์อีปาง
ไปรับโทรศัพท์
หลานกูเลยสิว่าง
รับโทรศัพท์
ฮัลโหล ว่าจังไหน
ใจเขาดูก่อน
เอาสู้ฟังดู มันคอยเบามากปากปิ่นเด้ก็ไปเกี่ยวเข่าซอยอีปางนี่มันมาบอกลูกถอนหลานลูกไผ่มันแม่เถ่า อันลูกไผ่ไม่มันอะไรจากอายเนาะ อันว่างปนใบกลางอันมันกะจำจังสิล่ะ พองเล่าต่อเพียงนี้
อันเพิ่นอยู่ไก่
พองที่ ยกไก่
ยันหัวด่วนมันดอก
ย่านหัวด่วนจังได้ต่อเพียงจังมาหลุดขวน
เล่าดูต่อดูต่อดูต่อดู
จำเปะล่องมาใส่ถุงปนท่านเข้าบานเพ้อเวอร์ เห็นสิเอาคืนกับเปียแหละเนาะเพิ่นก็เลยหัวแก้เขิน
ตี
เคลื่อนขึ้นซะแล้วขี้มูกแตก ขี้มูกแตกปัดบายถือจินเจ้าของมาเจ็ดขี้มูกเห็นแต่หีอาชาวาอยู่ บ่เคยจักบอกลูก
บ่ได้เห็นแต่หีมันเด้เห็นหอดหีเบิ่งหมดเนี่ย
คันเมาเรื่องอีปางบ่เลิกบ่แล้ว
เป็นปานนั่นจี
เป็นจังซั่น
มาถึงงามกันเป็นลักหน่อไม้กูเห็นคักๆมึงเข้าไปยังงานสวนกูมาสั่นก็มาหาจีโปมมาจีโปมเมแต่กับหน่อไม้เต็มกระตาสาง
อีปางติ
เว้าพื้นมันน่ะนี่เฮงคัก
ยืมเงินคนมันก็บ่ให้
บอก นั่นแหละเป็นคน
เงินเดือนผู้เฒ่าออกมันยืมน้ำเฮา500บ่ทันใจอยู่เนาะ
มันยืมเงินเธอในประเท่านี้ ว้ายข่อยก็ยืมคือกัน
นั่นจังซั่นเดียว
ว่าเพิ่นส้มนี่ข่อยจะว่าข่อยเครียดหลาย ยืมเงินไผบ่เคยให้บ่เคยคืน
เอ้ามันยืมมันโตพร้อมติ
เบิ่งมันมากินเข่าวมันทำตาอายๆเป็นอย่างไรมันอายมันบ่อยากมันเข่าหน้าเขาบ่ทานี้
มันบ่เอาหยังมาได้นี่ ว่า
เออ
กีนี่ขี้เจียนแต่ไปยืมเขาปลูกข่อยก็บ่คืน
แม่นอีหลี
บ่ได้ยืมแต่เงิน
เฮ้
มันไปลักหอดอีหยังของมึงหั่นน่ะ
เอาอีนี่มึงจะมาเป็นมึงก็รักคือกันแต่มึงก็จักแต่เรื่องรักแต่
รักเออน่ารักเนอะ น่ารักมากเลย
จ้า มาตาเหิ
เอาคือสิวัดดีกัน
โอ้จ้าขอวัดดีแก้คืนเนาะ
เอานั่ง
เอากามาเนี่ยหลาน
ผู้ใดโทรมาล่ะเฒ่า
เดี๋ยว
โอ้ยหลานสิโอนเงินมาให้
โอ้ได้
โอ้ยจะมันดีเนาะ
จะมันดีเนาะหลานเนาะ
ต้มไว้ต้มแนวกินไว้เขาไปเอามาชุกกินก่อนเด้อ
ต้มมีหยัง
เออเดี๋ยวสิเอามาชุกกินมันสิไฟใหม่หมอไปเบิ่งจักบาทก่อน
อีมอนนี่เอา อีปอบนี่
กูได้
ไปเอา
สิไปเก็บใบม่อน
สิไปเก็บใบมันไปใจเดี๋ยวนี้ สู้เด้ออย่าเว้าพื้นกูเด้อ
ว่าจักผู้ใดเอาเพื่อนไปตาเหิงดอก
กูตีปากสู้เด้อสู้อย่าเว้าพื้นกัน
มันออก
อย่าหาเห็ด
มันออกก่อนท้อง
อีมอนนี่เด้อขอสิบอกให้ฟังมันเมา ว่าผู้นั้นผู้นี้ไปรักหันรักนี่มันหันแห้งคักใจดำอำมหิตมันตีผู้อื่นน่ะตีเป็นตะอยากอาย อันท่านึงข่อยเอาเขาหน้าปังไปแลกเขาปลูกเท้าข่อยขอเปลี่ยนเขาแน่เพราะได้เป็นแนวเขาปลูกแน่ว่าสั่น
ตัวว่าน่ะ
จังได้จะเอาต่อหน้าคนหลายๆเฮ้ยเขาหน้าปังเทิงดำเทิงแดแอบบ่แทบพะนะ
ปาด
นั่นล่ะมันมาสอนข่อยฟังอยู่
ปัดผัวเจากของบัดสันคือมาโกดอง
จังไหนจะกล้าจีจ้ะ
เฒ่าเอ็น อันเฒ่าคู่ขี้โพโพนบอกหัวมัน แขนพระองค์ใหญ่
ผัวใหม่ได้นั่นผัวใหม่
ผัวใหม่
ทหาร
ตัวเป็นคือหยัง
มันตัวว่าจังไหนเท่านี้
มาตัวขายพระให้ข่อยเนี่ย
ผัวอีมอนผัวใหม่
เหยียบมันข่อยซื้อ
คือว่าจังซั่น
อัน ผัวเก่ามันนั่นไหมผัวเก่ามันตายนั่นบ่ย้อนหยังเด้ย้อนพระองค์นั่นนะ
บ่
ไปเป็นตำรวจอยู่ภาคใต้ แขนพระองค์ใหญ่ๆเพิ่นจับจ่าว่าเขาไล่ยิงสันตัว
เขาเลย
เพิ่นไปผู้เดียว
แขนพระองค์ใหญ่ๆนั่น
เหตุการณ์เป็นจังไหนเถ่า
เป็นไง
ว้ายปืนM16 เพิ่นก็ขี่รถหนีเนาะ รถเพิ่นก็ตำขุดวาก ตำเสาไฟ ตำตกเหวแล้ว
โอ้ย อันคนบ่เป็นหยังบ่บัดนี้
ตายแต่เขายิงพุ้น
โอ๊ย เฒ่าห่า
ใครตัว
ข่อย แต่ว่าเป็นของดีอยู่ อยู่มี
จะมาข่อยบ่ซื้อ
ว้าย เฒ่าอันเฮียนเฒ่าม่อนนี่ขี้ไล่เบิดเฮียนเด้ ขี้ไล่เบิดเฮียน
เอาคือว่าจัง
เป็นฮอดลูกเขย ลูกเขยมันเป็นขี้เหล้าเด้
นั่น
ข่อยไปหามันอยู่เฮียนมื้อนั้น
ติ
เฒ่าเอ้ย ข่อยขึ้นอยากกินน้ำ ข่อยไปเปิดเบิ่งแอ่งน้ำเฒ่า เปิดออก ข่อยว่า มีแต่ตอนซี้นแม่เฒ่า ไปหากใส่แอ่งน้ำกินแม่ลูกเขยมันแม่ จักบ่โหด
ไปหาแต่น้ำกิน
เจ้าคือบ่ล้างมาปิ้งนี่
ล้างหยัง
อันเฒ่านี่
เอาสิ
หามึงเอ้ย โอ้ย เหยียบเป็นไฟไหม้หม้อ
มาเด้อ มากำลังหั่นหา
สุกบ่เฒ่า สุกบ่
สุกพอดี สุกพอดี
เปียดีตัวนั้น
ใส่เอามาสดแน่เฒ่า
เอานี่ เอาเถียกใส่นี่ เอา
ให้เนาะ
เถียกใส่นี่
เด้อ โอ้ เสียงหยังกระช่างพอ ข่อยปวดเยี่ยว
ไปเยี่ยว
บ่ได้ละแหละ
บ่ไปเมียนดอก กูย่านคนมาพื้นเฒ่า ข่อยยืมกูเยี่ยวนี่
ว้าย ไปเยี่ยว ไปเยี่ยว
กูข่อย
บ่มีไผเว้าพื้นไผดอกไป
เออ บ่ได้ไปเยี่ยวไก่เด้อ อย่าเว้าพื้น
เขาบ่เว้าพื้นกันดอก
สิมาเยี่ยวใส่
กูบ่ได้เว้าไปนะ นี่ อีดีเด้อ กูสิเว้าสู่ฟัง อีนางติเสียกอยู่นี่ล่ะ
ไปจังไหน
บ่เป็นตาคบ
กะ อสม. เก่า ติ มึงบ่เห็นบ่ บ้านมึงอีหยังเสีย เครื่องทำน้ำอุ่นเสีย บ้านมึงอีหยังเสีย หอยสบู่เสีย
สบู่ อันสบู่เกล
ยาสีฟันมันก็เอาฮอดของอีหอย บ้านมึงอีหยังเสียมัง
แปรงถูผ้าน่ะแม่ แปรงถูผ้า
นั่นล่ะ สำคัญมากเลยอีนี่
อีนี่ติ
ขี้ลักขี้โกงขี้ขโมย ลักเอาเบิดตัวอย่างว่าถ้าเป็น อสม. ไปแจกทรายอาเบด มันบ่ได้ไปแจกทรายอาเบดนะคะ กูสิบอกให้นะคะ
จังไหน
มันมาเว้าสู่กูฟัง มันว่าลักเอาของมึงไปขายของห้าง
มันคือเป็นผู้จังซั่น
นั่นแหละ มึงไปประกาศหอกระจายข่าวว่าผู้ใดลัก ตามหาคนบ่พ้อดอก อีนางอยู่นี่ล่ะ
นี่เอียนนี่นะ
เอียนนี่นะ
แปรงสีฟันมึงเป็นจังไหน มันเอาไปล้างขายต่อเฉย
หน้าไวหลังหลอก
อีเอ็นนี่ล่ะ มาละบอด เพื่อนรัก
เอ็นบ้านโคกกองติ อีนั่นกูกันเคยได้ยินคือกัน
แม่นบ่ เออ อีมันไปแจกทรายอาเบดนั่นแหละที่มึงเว้าสู่กูฟังนั่นล่ะเฒ่า
เออ
เหี่ยวใส่ไหลเฒ่า
เหี่ยวเราขั้นใดล่ะ สูเว้าหยังกูก็ได้ยินเบิด
เว้า บ่ได้เว้าพื้นมึงดอก
กูหัง
เว้าพื้นผู้อื่น
บ่ก้าวขึ้นมาใดกูก็ลืมละละบ้าง
เว้าพื้นไม่ยี่สีไม่ยี่มีผู้ใดเดี๋ยวนี้นะ
หอย หอย
กูเรียกไปหา
หอย ไปเยี่ยว ไปเยี่ยว
อันนี้มาสู้
ไปเยี่ยว
กูบ่ไปก็ได้เด้ล่ะ บวชกูก็อดเอา กูย่านชั่วพื้นกู
บ่มีไผเว้าดอก ไปโลด
บ่ได้เว้าเด้
เขาเดียวกูไปหั่น เบิ่งต้มหน่อไม้ก่อน
เออ ไปโลดไป
อีหอยนี่เด้อ มันไปวัดน่ะ
กูย่านมันเป็นจังซั่น
กูย่านมันตายไป
เป็นหยัง
เปรตอยู่
เป็นหยัง
เอาของวัดมันเอา
มันมัก
บ่ ให้กูเว้าก่อน คันเรื่องอีหอยกูสิเว้าก่อน
นี่ มันเอาแต่ของวัดนี่นะ มันหวังอยู่หวังกินเด้ บัดยามไปวัดว่าสันเด็ดเอาแต่ยอดกฐินกับแจ่วปลาแดก มันเอาไปนั่น บัดเอาไปแลกอันเอาของเพิ่นขึ้นมาหลายหลาย
นั่นล่ะ
จักว่าแกงปลาลาบงัวขัวไก่เด้ เห็นข้าวต้มข้าวหนมนี่มันกะจกใส่เด้เฒ่า
ว่า
อยู่นำถ้วยนำจานนี่จกใส่
เดี๋ยวให้กูเว้าก่อน มึงอย่าเว้าโดนปานนั้น เขาเว้าเรื่องอีหอย ย้อน
เว้าโลด
กูสิเว้าบัดนี้
คุสังฆทานมันเก่า คุสังฆทานมันหา
เป็นจังซั่นได้อีนี่ เขาวัดเขาวาบ่ได้เด้อ บอก
สมพ่อหลวงพ่อแบนมันนั่นล่ะเนาะ บ่ให้มันเข้าวัด
แม่น
นั่นล่ะ
ไม่หยังอีนี่
กูเว้าก่อน คันเว้าเรื่องอีหอย กูบ่เลิกบ่แล้ว
มึงมาฮ้อนแท้
อันมันไปขอนำพระประธาน แม่นแล้ว พระประธานเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนาะ อันใดมันก็ว่าพระเพิ่นโอเคเบิด
สมพ่อมันเอา
เอาฮอดโอ่งแดง เอาฮอดอันนั้นมา เอาจุ่มเว้า
เว้าพื้นอีหอย เออ กูสิบอกให้ มันบ่ได้เอาซ้ำนี่ซื่อๆ ไป
นี่ติมึงมาเว้าพื้นกู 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 นี่ติ อีหมูสุนัข
หอย
ดีแล้วกูจะได้
มวนไหลเป็นมาเว้าพื้นกูนั่น
หอย
ลาก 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 ญาติกันเว้ามุมปากกันเด้อปานนั้น
มันบ่แม่น
มึงว่าเป็นหอยใดเด้อนี่
หอยคนละ
กินข้าวกูเว้าพื้นกู หอยนี่มึงเลี้ยงก้อนหมู
มึงซื้อหอยหยัง
หอยหยัง
หอยเชอรี่แม่นบ่
หอยเชอรี่
อันนี้อีหอยนะ
หอยหน้า
บ้านนาเสียงสีหั่นดิ
มันคนละหอย
อันขอโทษเด้อค่ะ หมู่พวก
โอ้ย
บ่ปลอมนี่หอยใดคั่นน่ะ
หอยไหนมึง
มึงได้หอยใด
หอย
หอยกูได้ยินคักๆ หอย
หอย
หอยใด
หอยเชอรี่
หอยกู นี่หอยใดนี่
คนละทงนี่ล่ะ
ว่าหอยจูบ มันบึงสว่าง
คนละไห้บ่เฒ่า
คนละหอย เอานั่งนะ